วิธีการอัดเสียงไมค์นะครับ หรือเสียงร้องนะครับในโปรแกรม Cubase นะครับ ให้เพื่อนๆนำลูกศร ไปชี้บริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆคลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ Add Audio Track นะครับ ตรงนี้ เป็น Stereo นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าร้อง เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ร้องแล้วก็ 1แบบนี้นะครับแล้วเพื่อนๆชี้ลูกศรมาตรงบริเวณนี้ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนๆคลิกตรง track ตรงนี้ให้เป็นรูปอัดอย่างนี้ครับ แล้วก็ คลิกไปที่ข้างบน track name ตรงนี้หนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ ก็จะกลับมาเป็นลักษณะนี้ครับ เช็คเป็น mono in แล้วก็ stereo out ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สร้าง track อีกอันหนึงนะครับ เป็น ร้อง 2 แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ทำการ อัดนะครับ โดยอัดผมจากที่ร้องหนึ่งก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆเอาลูกศรเมาส์ไปชี้แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ให้เป็นรูป สีแดง Record Enable แบบนี้นะครับ แค่ตัวเดียวนะครับ ต่อไปก็เพื่อนๆก็ คลิกมาที่ Go to Previous ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเริ่มอัดจากบริเวณเหลื่อมๆตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้เพื่อนๆกดอัดได้เลยนะครับ
สิสู้จังใด มีแต่หัวใจเต้นตุเต้นตุ้ม หัวสักลงลุ่มปานไกลหลุดสุ่มบ่มีทางไป บ่ทันตั้งหลักมันคือเจ็บคักแค่นอบ่ใครเมื่อคนที่ว่าคักหลายไปมีผู้ใหม่ทำใจอ้ายพัง
เมื่อเสร็จแล้วก็กดหยุดนะครับ ที่รูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนก็ลองมากดฟังดูนะครับ กดฟังตรงนี้นะครับ ลองฟังดูว่า track หนึ่งเนี่ยเราโอเคหรือเปล่านะครับ
สิสู้จังใด มีแต่หัวใจเต้นตุเต้นตุ้ม หัวสักลงลุ่มปานไกลหลุดสุ่ม บ่มีทางไป บ่ทันตั้งหลักมันคือเจ็บคักแค่นอ บ่ใครเมื่อคนที่ว่าคักหลายไปมี
โอเคนะครับ ผมโอเคกับเสียงร้อง track แรกแล้ว ทีนี้ผมจะบันทึกท่อนต่อไปนะครับ โดยบันทึกที่ track ที่2ครับ ผมก็เอาลูกศรเมาส์ตรงนี้ครับ ไปชี้ที่ track ร้อง2นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกซ้าย1ครั้งแบบนี้นะครับ เช็คไปที่ว่าเป็น mono in หรือเปล่า stereo out หรือเปล่า ถูกต้องโอเคครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ เอาเมาส์คลิกข้างบนตรงนี้นะครับ ให้ตัว Speak Time ตรงนี้เลื่อนไปเลื่อนมาบริเวณเหลื่อมๆมาตรงนี้นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดอัดได้เลยนะครับ
ผู้ใหม่ทำใจอ้ายพัง สิเฮ็ดจั่งใด ให้ใจของเจ้าคืนมา ฮ้องไห้นำหา กะบ่เห็นว่าสิมีทางใด
ครับสมมุติว่าแท็กร้องเนี่ยผม ไม่โอเคครับผมก็ทำการลบออกนะครับร้องใหม่นะครับโดยการ คลิกขวาแช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากไว้ที่รูปยางลบนะครับแล้วก็ปล่อย ครับเสร็จแล้วก็เอายางลบมาชี้ที่แท็กที่เราไม่ต้องการนะครับเราคลิกซ้าย1ครั้งเพื่อเป็นการลบนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็คลิกขวาแช่ไว้เหมือนเดิมแล้วก็ให้เลื่อนมาที่ลูกศร ตรงเป็นลูกศรแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เลื่อน space time ตรงนี้ มาให้เหลื่อมๆแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถอัดร้องใหม่ได้เลยนะครับ
ผู้ใหม่ทำใจอ้ายพัง สิเฮ็ดจั่งใด ให้ใจของเจ้าคืนมา ฮ้องไห้นำหา กะบ่เห็นว่าสิมีทางใด ให้น้องคนดีเจ้าคนนี้ที่อ้ายฮักหลาย กลับมาหามาฮักอ้ายคือสิเป็นไป บ่ได้เล่าลา
ครับเสร็จแล้วเพื่อนก็กดหยุดตรงนี้นะครับ ทีนี้เพื่อนๆลองมาเปิดฟังดูนะครับ โดยการเลื่อน spacebar ไปตรงตำแหน่งที่เราต้องการจะฟังได้เลยนะครับ ผมฟังตรงนี้นะครับ
ไปมีผู้ใหม่ทำใจอ้ายพัง สิเฮ็ดจั่งใด ให้ใจของเจ้าคืนมา ฮ้องไห้นำหา กะบ่เห็นว่าสิมีทางใด ให้น้องคนดีเจ้าคนนี้
ครับเพื่อนๆก็ทำการอัดร้องลักษณะแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจนะครับก็ อัดสลับร้องกันแบบนี้นะครับไปเรื่อยให้คล่องนะครับ